เกมแฟนพันธุ์แท้รูปสามเหลี่ยม มาดูกันสิว่าเรารู้เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมกันแค่ไหน โดยมาตอบคำถามว่าใช่ yes หรือไม่ใช่ or no พร้อมแล้วเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ มีเวลาสำหรับการคิดข้อละ สิบ วินาทีค่ะ ข้อที่หนึ่ง รูปสามเหลี่ยมคือรูปสองมิติที่มีสามด้านสามมุม ใช่หรือไม่เฉลย ใช่แล้วค่ะ ข้อสอง รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสามด้าน ใช่หรือไม่เฉลย ใช่แล้วค่ะ ข้อที่สาม รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสามด้าน ใช่หรือไม่เฉลย ไม่ใช่ค่ะ ข้อที่สี่ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมเท่ากันสองมุม ใช่หรือไม่เฉลย ใช่ค่ะ ข้อห้า รูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ใช่หรือไม่เฉลย ใช่ค่ะ ข้อหก รูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในรวมกันเป็นสามร้อยหกสิบองศา ใช่หรือไม่ เฉลย ไม่ใช่ค่ะ ข้อที่เจ็ด รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสองด้าน ใช่หรือไม่ เฉลย ใช่ค่ะ ข้อแปด รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก คือรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมสองมุมเป็นมุมฉาก ใช่หรือไม่ เฉลย ไม่ใช่ค่ะ ข้อที่เก้า รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก อีกสองมุมจะรวมกันได้เก้าสิบองศา ใช่หรือไม่ เฉลย ใช่ค่ะ ข้อที่สิบ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยองศา ผลรวมอีกสองมุมที่เหลือเป็นเก้าสิบองศา ใช่หรือไม่ เฉลย ไม่ใช่ค่ะ ผ่านมาสิบข้อได้คะแนนเท่าไหร่กันคะ ขอบคุณที่มาเล่นเกมด้วยกันนะคะ แล้วมาเล่นเกมคณิตศาสตร์กันใหม่ที่ช่องครูตู่ math นะคะ สวัสดีค่ะ